ลำธารสายน้ำและขุนเขาครับวันนี้เราก็มากันที่บ่อเกลือเส้นทางเดินทางมาตามแนวเขา มีโค้งสามร้อยหกสิบองศาโค้งรูปตัวไอ เนิน หมายเลขสามโค้งพระค่าก่อนจะถึงบ่อเกลือเส้นทางก็
ยาวยาวๆเลยไม่ต่อ ค่อยไปค่อยๆไป ติดตรงถนนหมายเลข
วิบากกันน่าดูฝนตกพายุเข้าพอดีก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยเมฆหมอกสายน้ำลำธารครับ
เนี่ยถ้าฝนหยุดนะหมอกมาลืมเลยอ่ะนะฝนตกก็เป็นเงี้ย
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกทริปนี้เราจะไปกันที่บ่อเกลือครับไปดู อ่า พื้นบ้านของบ่อเกลือเขาทำเกลือสินเธาว์กันอย่างไร
ยาวยาวๆเลย
ชมต่อไปนะครับ
ค่อยไปค่อยไป ติดตรงถนนหมายเลขสามเนี่ย
น้ำแดงน้ำป่าไหลหลาก ฝนตกทั้งคืน ยังไม่ท่วมฝายนะครับไหลตาม น้ำมาเรื่อย ล้นฝายเฉย ครับนี่เจ้าของร้านคุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าสีคำค่ะ
ป้าสีคำเขาทำดอกเกลือนะครับดอกเกลือที่บ้าน
ค่ะ
เห็นไหมดอกเกลือสวยๆเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหมคะ
อาจำหน่าย ครับ สวยดอกเกลือเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมเราถ้าใครไม่เคยเห็นก็คงดูนะครับว่าดอกเกลือเป็นสามเหลี่ยมที่เอาไปทำอาหาร ครับมีคุณภาพทางอาหาร
ก่อนที่ก่อนที่จะเป็นดอกเกลือเราจะอยู่จากทางนู้นนะคะ
ก่อนที่จะเป็นดอกเกลือจะมาทางนี้นะครับอาชี้ไป
ใช้เวลา
เราเราจะต้มก่อนประมาณ สามวันเกลือตกผลึกเป็นดอกลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา
เป็นดอกลอยขึ้นมาลองเข้ามาใกล้ๆนะคะจะเห็นรอยรอย
ครับ แล้วสามวันเนี่ยถึงจะเป็นดอกเกลือแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เวลา ขายแพงไหมครับเนี่ยดอกเกลือเนี่ยครับ
ดอกเกลือขายยังไงคะดอกเกลือขายยังไงคะ
ดอก
ร้อยครึ่งโลร้อยห้าสิบค่ะ
ขาย
เดี๋ยวต้องชิมก่อนว่ามันหวานหรือเปล่า
ใช่ไหม อ๋อขาย
อย่างนี้จะร้อยหนึ่ง
งั้นงั้นอย่างงี้ถึงร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่ง
อ่า นี่หนึ่งร้อยบาท
ครับหนึ่งร้อยบาท
อันนี้ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบบาทอ๋อ
จ้า
มันเค็มแต่ว่า
ประโยชน์ ประโยชน์ของดอกเกลือนี้เอาไปทำอาหารได้ประโยชน์อะไรครับ
เอ่อกับข้าวจะออกความหวานค่ะ
อ๋อความหวาน
แต่เวลาเป็นหวัดเป็นไอก็ได้นะคะเป็นหวัดเป็นไอเอาน้ำอุ่นใส่ในแก้วประมาณสามนิ้วก็เอาดอกเกลือใส่ประมาณสองสามดอกบีบน้ำมะนาวใส่สองหยดคนให้ละลายกลืนกินก็หายเจ็บคอหาย
อ๋อครับครับ อ๋อ อ๋อ
อ
หวัดค่ะ
อืมื
ม
อันนี้คำอธิบายของคุณป้า
เอาให้ชิม
ชุมชนดั้งดั้งเดิมของบ่อเกลือนะครับ
มันก็จะเค็มแต่ว่ามันไม่ได้เค็ม
ป้า คำ
ป้าสีคำ
มาก
ป้าสีคำครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ไว้ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ